น้ำเย็น 40น้ำอุ่น50น้ำร้อน 60 นะครับ เราก็สามารถตั้งได้เลย อันนี้สามารถตั้งได้อิสระเลยนะฮะ แต่ว่าต้องเข้าใจมันก็คือกดปุ่ม1ปุ่ม3พร้อมกันแหละนะครับเข้าเหมือนเดิมเลย ไปที่ 3 3 เสร็จปุ๊บกด start ทีหนึ่งนะครับ กดปุ่ม 1 ปุ่ม 2 set up แล้วก็ start นะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวตั้งค่าเงินนะครับ R9PR นะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ เรากดเข้าไปอีกทีหนึ่ง มันจะขึ้น C051 51 ก็คือเราไล่จากปุ่มข้างบนมาเลย 51 ก็คือน้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนเราอยากได้60 นะครับ พอได้ 60 ปุ๊บกด save ทีหนึ่ง save ก็คือ start 52 52 ก็คือน้ำอุ่น
ขอโทษครับ 60นี่คือ60นาทีถูกต้องไหม
5 ไม่เป็นค่าเงินฮะค่าเงิน
60 บาทเนาะ
60 บาท 60 บาทนะครับ52 ก็คือน้ำอุ่น นะครับ น้ำอุ่นเราอยากได้ 50 ใช่ไหมครับ แล้วก็กดไปเลย 50 นะครับ แล้วก็ start นะครับ53 53 ไล่จากบนลงล่างฮะก็คือน้ำเย็นนะครับ น้ำเย็นก็คือ40 แล้วก็กดเลย 40 นะครับ พอได้เสร็จ 40 ปุ๊บตามจำนวนที่เรากำหนดนะฮะ ก็กด save ทีหนึ่งนะครับ มันจะถามเราเลย 54 54 อะไร 54 ก็คือว่าซักแบบถนอมผ้า ส่วนมากก็คือราคาที่เราตั้งก็คือเป็นน้ำเย็นแหละ ก็คือใช้เป็น 40 นะครับ นะครับ แล้วก็ สตาร์ททีหนึ่งทีนี้55 55 คืออะไร 55 คือการเพิ่มการซักพิเศษ เพิ่มการซักพิเศษก็คือว่าอย่างสมมติว่าเครื่องเนี่ยเครื่องมันมาเนี่ยมันอาจจะเป็นซัก1ครั้งล้าง2ครั้งแล้วก็ปั่นมาใช่ไหมฮะไอการซักพิเศษก็คือมันอยู่ที่เราจะตั้งว่าเราจะใช้โปรแกรมเนี่ย ซักกี่ครั้งล้างกี่ครั้ง และบวกเงินเข้าไป นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าบางคนคือไม่ได้ใช้ส่วนมากจะไม่ได้ใช้เลยพอมันไม่ได้ใช้ปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่ลบมันเนี่ยเผื่อลูกค้าไปกดเนี่ยมันจะเบิ้ลราคาเงินขึ้นมานะครับ เราสามารถลบมันได้นะ ไม่ใช้มันเลยก็คือกดแล้วไม่มีผลเลยก็คือว่า เรากด back ออกไปครับ กดปุ่ม3ไปที่ตัวนี้ FEA 2นะครับกด start ทีหนึ่ง นะครับกดปุ่ม3ทีหนึ่ง นะครับให้เจอข้อความนี้ครับแล้วกด start ทีหนึ่งนะครับอันนี้มันเปิดอยู่แล้วก็ไปปิดระบบมันซะ list มันนะครับแล้วก็ save แล้วก็กดออกเลย นะครับตัวนี้กดมันจะไม่มีผลละ นะ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดเราเหลือตัวนี้ทิ้งไว้อะมันจะบวกมาประมาณ10 บาทแล้วก็ไปรวมกับราคาน้ำมันจะขึ้นอีกมันจะงงไง ผมว่าไม่ถ้าเราปกติอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เราก็ลบทิ้งไปเลยตัดมันทิ้งออกไป ง่ายกว่านะครับเพราะว่าอย่างบางที่นะที่ไปดูมาปกติทั่วไปเนี่ยคือไม่ได้ลบเลย แล้วก็เอาสติ๊กเกอร์ปิดไว้ เผื่อลูกค้าวันดีคืนดีลูกค้าไปกดเนี่ยแล้วก็มันก็บวกเงินเพิ่มแล้วก็จะมีปัญหาย้อนกลับมาหาเราอีกนะครับตัวนี้ตัวมาตรฐานของโรงงานเนี่ยมันจะตั้งมาประมาณ36นาทีนะครับคำว่า36นาทีเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยมันก็จะทำงานประมาณ36นาทีแต่ถ้าเกิดว่ามันเรามันผิดพลาดเนี่ยเช่นหนึ่งเราอาจจะใส่น้ำยามากไปใส่ แฟบใช้อะไรพวกนี้ฮะอย่างตัวเครื่องเนี่ยทุกเครื่องเนี่ยพวกนี้มันจะมีระบบเซ็นเซอร์ของมันทุกอย่างเลยอย่างเช่นหนึ่ง เวลาฝาเปิดอยู่นะครับเครื่องทำงาน
เออ พวกนั้นอยู่ เออ เออไป
อ๋อเรื่องน้ำก่อน เนี่ยอย่างตัวเนี้ยคือมันก็สไตล์คล้ายๆกับเครื่องบ้านอะเวลามันมีอะไรอะมันก็ขึ้นโค้ด error ทำให้เราเจาะไปดูว่าอ๋อตอนนี้มัน error ตรงไหนติดปัญหาอะไรอย่างเช่นเนี้ย DE1 ก็คือว่าฝาไม่ได้ปิดไม่ได้ล็อกมันพอเราล็อกมันไปปุ๊บสามารถกด start ต่อได้เครื่องก็ทำงานต่อได้เลยนะครับ มันก็จะมีโค้ดต่างๆอ่ะเช่นพวก
ฝาก็มี
IE พวกอะไรพวกนี้ครับ IE ก็เกี่ยวกับตัว
เสีย
IE ก็เกี่ยวกับตัวระบบน้ำน้ำเข้าดีไหมน้ำเข้าไม่ดี มี ฟิลเตอร์ บางทีติดตั้งใหม่ๆเราไม่ได้ไล่กาวอย่างเงี้ยฮะมันมีพวกคราบกาวไปติดฟิลเตอร์ก็มีก็เคยเจออยู่นะครับ
ทีนี้ของเครื่องอบมาตั้งค่าเครื่องอบ
นี่ครับ เครื่องอบก็ตั้งค่าคล้ายๆกันแต่เครื่องอบอ่ะมันจะมีรายละเอียดย่อยขึ้นมาเช่น
เปลี่ยนเลยขั้นตอน
อยากจะหยอด10 บาทเพิ่มเวลากี่นาที
อ่ะเปลี่ยนเลยเดี๋ยวทีละขั้นตอน
นะคล้ายๆกันนะครับ เครื่องอบเวลาเราตั้งค่านะครับก็กดคล้ายๆกับเครื่องซัก ก็ใส่โค้ด3เหมือนกันกดปุ่ม1ปุ่ม3เหมือนกันแล้วก็ใส่โค้ด3นะครับพอโค้ด3เสร็จปุ๊บก็กด start ก็เหมือนเดิมเลยเราไปที่ตั้งค่าเงินก่อน เนี่ยครับ
ยังมีของ LG มี
คล้ายๆกัน แต่ว่าเป็น
เดี๋ยว
ถ้าเกิดว่าเราจะตั้งให้เป็นเหรียญ10อ่ะ
ผมส่งให้
ผมไม่รู้ว่ามันเป็น7หรือ8สุดท้ายนะผมจะไปตัวสุดท้ายเลย
ผมจะบอกว่า
นะครับ
ได้เดี๋ยวผมส่งให้
ก็คือตัว7ถ้าเป็นของอบเนี่ยจะเป็นตัว7นะครับของซักจะเป็นตัว8นะครับแล้วกดสตาร์ทนะครับแล้วก็คล้ายๆกันฮะก็คือไปเปลี่ยนการนับจาก5ให้เป็น10นะครับแล้วก็เด้งกลับมา เวลาเราตั้งค่าเงินเครื่องอบก็เราปรับถ้าเราปรับ2ตัวแล้วทีนี้เราก็ไปที่การตั้งค่านะครับว่าเราอยากได้ราคาเท่าไหร่ นะครับเราก็คล้ายๆกันก็คือเข้าโหมดเหมือนกันนะครับR9PR กดเข้าไปเลยนะครับ51 51ก็เหมือนกัน51ก็เป็นอุณหภูมิสูง52ก็คือปานกลาง53ก็คือต่ำ54ก็คือไม่ใช้ความร้อนนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยครับ51ส่วนมากตู้อบตั้งราคาเดียวกันราคาเดียวกันนะครับ
ราคาส่วนใหญ่
ราคาเดียวกัน
ใช่
นะครับ เนี่ยครับเราก็ผมอยากตั้ง50ก็ได้ผมก็ไปที่50เลย
ออสเอาน็อต
นะครับ 52ก็จะเป็นปานกลางก็50เหมือนกันนะครับ53ก็50เหมือนกันแต่จริงๆอยู่ที่เราตั้งนะครับ54ก็คือไม่ใช้ความร้อนก็ผมว่าลูกค้าคงไม่เลือกแต่ว่าเราก็ต้องตั้งราคาไว้เผื่อลูกค้าเลือกนะครับ พอเราตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยเรากด back ออกนะครับ เราก็จะไปที่ตัว นี้ นะครับตัวนี้มันจะเป็น ตัวเขาจะถามเราว่าถ้าเราต่อเวลาเนี่ย เราอยากได้กี่นาที มาตรฐานโรงงานมาเนี่ยจะเป็น5นาทีนะครับ สมมติว่าเราอยากได้10นาทีเราก็บวกเข้าไปเลยเป็น10เราก็ไล่เหมือนเดิมเลยครับ51 52 53 54เหมือนกันเลย10นาที
โอ้ร้อนร้อนมากเลยครับ
นะครับ พอเราตั้งเสร็จมันก็จะวนถามเราอย่างเงี้ย51คืออะไร52ได้เท่าไหร่53ได้เท่าไหร่แล้วก็วนกลับ51ใหม่เงี้ยครับแล้วเราก็ back ออกไปพอ back ออกไปเสร็จปุ๊บ ตัวนี้มันจะถามเราว่า ใช้เวลาเท่าไหร่ ต่อหนึ่งรอบนะครับกดลงไปมันก็ถามเราเหมือนกันว่า51เนี่ยอุณหภูมิสูงอ่ะจะให้กูเท่าไหร่ดีตอนนี้เขามาจากโรงงานเนี่ย45เราอยากได้40ก็ได้เราก็กดลงไป40นะครับ แต่นี่จริงๆอยู่ที่สไตล์เลยนะว่าอยากได้50อยากได้60อยากได้เท่าไหร่ก็ตั้งได้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ save นะครับแล้วมันก็จะวนถามเราใหม่อย่างเงี้ยแล้วก็ออกนะครับ แล้วเราก็จะไปอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้มันจะถามเราว่า ถ้าเราตอนนี้คือด้วยที่ว่าเราเปลี่ยนค่าเปลี่ยนสกุลเงินแล้วก็เปลี่ยนค่าเงินเป็น5ก็คือเหมือนกับว่ามันนับตอนนี้มันเป็นโหมดที่ว่านับทีละ5อยู่เราก็ต้องปรับให้มันเป็น 10พอเราปรับเป็น10เสร็จปุ๊บทีนี้หยอด10
เมื่อกี้เสียบสายไฟ สายไฟ
บาทปุ๊บมันจะเติมเพิ่มเวลาพิเศษเพิ่มเวลาต่อเพิ่มเวลาให้เรา10 นาทีแล้วก็ใช้เวลาการซัก50 นาทีที่เราตั้งอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆพวกนี้นอกรอบได้นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราคุยกันได้ครับ เครื่องอบเนี่ยเราจะตั้งอยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือตาม
เปิดตอนนี้เรา
ราคาที่เราตั้งได้แล้ว
ที่ต้องเชื่อมกับ
นะครับ
หรือที่อยู่ใน
โอเค อันนี้จบขั้นตอนการตั้งค่า
อันนี้จบหมดละในการตั้งค่าเครื่องซัก
นี่คือพร้อมใช้งานเลยใช่ไหมครับ
อันนี้คือความใช้งานแล้วครับ นะครับ